ยิงได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยด้วย BONCHI ปืนยิงตะปูลมขาเดี่ยว รุ่น ST64 ทุ่นแรงใช้ได้กับไม้และคอนกรีตมาพร้อมระบบเซฟตี้สำหรับงานเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งต่างๆ สวัสดีครับ แนะนำปืนยิงตะปูลมขาเดี่ยวไว้ใช้งานครับ BONCHI ปืนยิงตะปูลมขาเดี่ยวยิงคอนกรีตยิงไม้และเหล็กบางรุ่น ST64 สินค้า BONCHI รุ่น ST64 มีคุณภาพและความแข็งแรงในการใช้งาน มาพร้อมกับระบบป้องกันที่ปากปืนลม เพื่อป้องกันการยิงออกโดยไม่ได้ตั้งใจ ด้ามจับมาพร้อมที่หุ้มให้จับได้อย่างกระชับมือ สามารถยึดได้ทั้งงานไม้และคอนกรีต คุณสมบัติเด่นมีดังต่อไปนี้ ทุ่นแรงในการตอกยึดได้มากกว่า มีระบบเซฟตี้กันปืนลั่นเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน เหมาะสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งต่างๆ วิธีใช้งานนะครับ ใช้ร่วมกับตะปูยิงไม้4 25 32 WT38 WT45 WT50 57 และ 64 สำหรับงานยิงไม้ติดกับคอนกรีตใช้ตะปูคอนกรีตขาว ST18 ST25 ST32 ST38 ST45 ST50 ST57 และ ST64 คำแนะนำนะครับ ตรวจสอบเครื่องมือโดยละเอียดก่อนใช้งาน ใช้งานอย่างระมัดระวังและตามคำแนะนำจากคู่มือ จำกัดการใช้งานในช่วงอายุของเด็ก ข้อมูลเพิ่มเติม น้ำหนัก 3 กิโลกรัม ขนาดยาว 22 เซนติเมตร กว้าง 14 เซนติเมตร สูง 28 เซนติเมตร การรับประกันของผู้ผลิต สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ ขอขอบคุณครับผม